Lepas tu hari ni kita alhamdulillah kita boleh mai duduk jumpa belah sikit pun tak apa dah dah. Tak apa tanya dah. Bila lagi kau masuk ni acang ayat dak ni. Kau boleh buat kita buat.
4
ได้เท่าไหร่อ่ะ
3 2 1หมดเวลา
อ้าว
หมดเวลา
ให้เพื่อนๆทุกคนวางดินสอลง26กะได้เท่าไหร่กะ
25ค่ะ
25 22 25
บัวก็อยู่
13 โอ้ด้วย
Jadi กิจกรรมของkita hari ini itulah โครงการ สัมมนาคณะกรรมการของชมรม MBBM ชมรมสื่อสารวัฒนธรรมและภาษามาลายู Mewarisi Budayaan dan Bangsa Melayu.
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับดีใจอย่างยิ่งนะครับได้ พบปะคณะกรรมการนะครับของชมรมวันนี้นะครับ มีผู้ชายกัน เยอะนะครับส่วนผู้หญิงก็เยอะเหมือนกันนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับการเริ่มต้นใหม่ๆนะครับไม่จำเป็นต้องมีมากนะครับแต่ว่าให้มีฐานนะครับ ในการสร้างฐานเหมือนกับพีระมิดนะครับ ทฤษฎีพีระมิดนะครับ การสร้างฐานนะครับขอให้คนที่เป็นฐานนั้น มีความแข็งแกร่งนะครับมั่นคงนะครับอาจจะน้อยก็จริงแต่ว่าแน่วแน่นะครับ เพื่อต่อไปนะครับจะได้มี คนสืบทอดนะครับ เจตนารมณ์นะครับสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมที่ดีนะครับต่อเนื่องกันไปนะครับกลายเป็น จุด ยอดสุดของพีระมิดนะครับ
โอ้ยเกมนี้ยากจริงๆ53ยังไม่เจอเลย
ปกตินะ
Mana? Oh ni dah.
บางคนก็ไปอย่างรวดเร็ว แต่บางคนก็ไปอย่าง ช้าๆเเรื่อง ดังมาก ถึง 20 หรือยังเนี่ย โอ้ยเพิ่งได้ 9 เอง บางคนก็ได้ 10 กว่าก็มีเหมือนกัน ได้เท่าไหร่ 75
55 35
มีคนบอกเกิน
ลองกระปุกบ้านเหลือผ้าสลุงนะ
Kita ada nasi kita lah. ตอนนี้ทุกคนเสร็จกันหมดแล้วยังครับ เรายังมีเวลาพิเศษต่ออีก2 นาทีนะครับผม
2 นาทีเท่านั้น
2 นาทีเท่านั้นนะครับไม่เสร็จไม่รู้ ดังๆเลยครับ
อาแบผ้าถุงกับแม่สลง ค่ะสำหรับ ชื่องานนะคะ Come back to Kampung นะคะ ก็เหมือนกับบรรยากาศว่าเราได้กลับบ้าน
รถไฟ
อธิบาย นี่คอนเซ็ปต์ของงานมหกรรมสมัยจับสร้าง น้องอาจจะได้ตั้งแต่วันแรกถึงมาสาม นี่เวทีบางทีแค่ต้องปีนได้ว่าตักปีมา
Wujud lalu lintang patah tumbuh hilang berganti. Satu hilang dua terhilang, tetap kita berjaya, tetap kita berjaya. Orang tua dipesan, katamu jangan terlupa, mu datang pada selatan, tempat ibu Kita. Keranamu pemuda harapan bangsa, juga permudi tiang negara. Ibu pertiwi kita di mana? Janganlah kamu terlupa. Kalau kamu terlupa, semacam kamu derhaka kepada nusa bangsa. Kalau kamu terlupa, semacam kamu derhaka kepada nusa bangsa.